เมื่อร่างกายถูกเขย่ามีร่างกายมันเปลี่ยนหมดครับ จิตร่างกายเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนหลักการเดียวกัน ไปคู่กันครับ ไม่มีทางหรอกครับที่ตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากร่างกายแล้ววิธีการคิดหรือสมองไม่คิดไม่เปลี่ยนไม่ใช่ครับ มันไปคู่กันเหมือนเรียกว่าทำงาน combination กันเหมือนกับตัวรถไฟกับรางครับ แล้วก็รางมันคู่กันนะเหมือนกันเลยครับ ไปคู่กันเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยในส่วนตรงนี้เองเนี่ยสิ่งที่ทำงานมาเนี่ยผมพบว่าตัวปัจจัยภายนอกเนี่ยตัว external เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชเพื่อนพ่อแม่คนรอบข้างคู่แข่งเนี่ยก็ทำให้ ให้กดดันได้ นะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำกังวลจนเกินเหตุ คิดไปก่อนความมั่นใจลด จากชนะจนหลุดโซนเข้าสังคมรับมือสังคม พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยเกิดขึ้นในตัวเองนะครับแล้วเมื่อแข่งขันไปในสถานการณ์แข่งขันเนี่ยที่มีความกังวลกดดันมีความเครียดแล้วนักกีฬามักที่จะ ทำให้มีผลงานที่ย่ำแย่หลุดฟอร์ม เสียความมั่นใจเสียหน้าแล้วก็พัง